ขออนุญาตนะฮะขออนุญาต
พาผมพา พาพาผมไปเย็บ
ยังยังยังไม่ยังไม่แตกยังไม่ ไม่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 แตกพี่โหน่งพี่โหน่งแค่โนโนแดงแดงนิดนิดอ่ะต่อฮะต่อ
โอเคนะไม่มีอะไรไม่มีได้ได้ เอาดนตรีดนตรีต่อเลยต่อเลยดนตรีต่อเลย
ต่อแล้วฮะต่อแล้วฮะต่อแล้วครับ
ไป